สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ในที่สุดแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีที่หลายคนรอคอยต้อนรับปีใหม่ งานนี้แฟนๆเฮลั่น ด้านนนกุลโผล่คอมเมนต์อย่างไว เรียกได้ว่าเป็นที่รักของแฟนๆไปทั่วทั้งประเทศสำหรับนักแสดงสาวหวานอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตอนนี้บอกเลยว่า งานก็รุ่ง ส่วนด้านความรักนั้นก็ปังสุดๆและล่าสุดสาวแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีกลางโซเชียลทำเอาแฟนๆถึงกับเฮลั่น ส่วนด้านหวานใจคนสนิทอย่างหนุ่มนนกุลก็โผล่คอมเมนต์คนแรกเลยทีเดียว โดยแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพและแจ้งข่าวดีผ่านทางสตอรี่ IG หลังจากที่เธอได้เปิดช่องทางโซเชียลใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามกัน นั่นก็คือช่อง TikTok พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ด้วยว่า ในที่สุดก็มีกับเขาแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เมื่อเข้าไปส่องช่อง TikTok ของสาวแอฟ ทักษอรก็พบว่าเธอได้มีการโพสต์คลิป1คลิป และมีผู้ติดตามเกือบ 3,000 จากที่เปิดช่องครั้งแรกได้เพียงชั่วโมงเดียว ขณะที่ด้านหนุ่มนนกุลก็รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเลยว่า โอ้โอ้โอซึ่งเธอก็ตอบกลับไปว่าเซอร์ไพรส์ตอนบอกให้ทำไม่ทำพอไม่บอกอยู่ๆจะทำท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์พร้อม support และแซวในความหวานของทั้งสองอย่างมากมายเช่น ชานนท์มาอย่างไวเลย ไม่แผ่วเลยนะ ดีใจที่พี่แอฟมี TikTok สักที เต้นคู่กับนนกุลสักคลิปได้ไหมคะ แม่คอนเทนต์แรกต้องคู่ไลฟ์คู่กับนนกุลนะคะ พี่แอฟลงบ่อยๆนะคะ มีผลต่อการใช้ชีวิตค่ะ พ่อจะไหวทั้ง IG และ TikTok ไม่ได้นะ ทำคอนเทนต์แรกคู่นนกุลเลยค่ะ รับรอง mass แน่นอนค่ะแม่ ขอคลิปเต้นกับหนุ่มนนกุลค่ะแม่ รอนานมากมาสักที TikTok คุณแอฟตัวจริงเสียงจริง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ